กล้องตรงกลางอะไรค่ะพี่เป้อ่ะกับกับน้องเป็นไงบ้างคะถามตรงๆไปเลย
ได้ครับ น้องคนไหนครับ อ๋ออ้าวอ๋ออ๋อนี่ไม่ใช่เรื่องหนังกันนี่หว่าโอ้ลืมไปจบแล้วจบแล้วจบแล้วอ๋อน้องมิเลียม
เปิดตัวแล้วไงพี่เป้
ก็วันนี้เขาก็เศร้าหน่อยครับผู้จัดการเขาเพิ่งเสียครับ ขอให้พี่เอไปสู่สุคติด้วยนะครับ
พี่เอ็มพี่เอ็มรับเป็นผู้จัดการน้อง
พี่เอครับพี่เอ
อ๋อพี่เอดาว ค่ะ
อืม
ก็ค่ะ
พี่ไม่รู้พี่เอดาวหรือเปล่าแต่พี่เอคิสโมเดลครับ
ค่ะอ๋อ
ครับก็แสดงความเสียใจกับพี่เอและครอบครัว
พี่เอดาว
แล้วก็น้องๆในคิสโมเดลทุกคนด้วยครับ
ค่ะวันนี้ก็จะอยู่ในโหมดที่ให้กำลังใจกันวันนี้
ใช่ครับก็ที่เหลือก็โอเคครับ happy ครับ
ค่ะ อ่ะถามถามแบบหลังจากหลังจากที่อาจจะได้เปิดตัวกันไปเนาะลงภาพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นไงบ้างคะแบบกระแสตอบรับคู่เราอะไรเงี้ยค่ะ
เราก็ยังอยู่กันเงียบๆเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนั้นผมชวนน้องเขาไปเอ่อรายการอารักษ์อาราวทางช่องไทย พี บี เอส ครับก็ลงรูปปกติแต่กลายเป็นเปิดตัวไปซะงั้น <laughs> ว่าชวนชวนแขกรับเชิญไปก็ต้องโพสต์แต่ก็ก็ happy ดีครับเพราะว่าเราความจริงเราก็ไม่ได้หลบซ่อนอยู่แล้วแค่เราไม่ได้บอกครับแล้วตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมก็คือเราก็ไม่ได้หลบซ่อนแต่เราก็ไม่ได้ present มากครับ
แต่แฟนๆชอบมากเลยนะคะแบบว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมอะไร
ผมก็ชอบครับ
หน้าเหมือนกัน
อย่างเงี้ยหน้าเหมือน
โอ
อะไรเงี้ย
้ยอุ้ยเขาโอ้ยเขินเลยผมไปไม่ถูกเลย
กัน
มันเป็นพรหมลิขิตหรือเปล่าพี่เป้
ก็ โอ้ยไม่ ขอโทษครับผมก็ตอบเรื่องนี้ลำบากเหมือนกันนะถ้าเป็นเรื่องอื่นจะตอบเร็วมากเลยนะเออนี่ขอสวมวิญญาณพุทธิพงษ์นาคทองสักครู่หนึ่งนะครับ ก็ดีครับดีครับ happy ดีครับ
คือคือเรื่องที่คนแซวว่าหน้าคล้ายกันคือมีคนแบบชาวเน็ตแหละบอกว่าเอาหน้าคุณแม่มาเรียงยืนเรียงกันก็นึกว่าเป็นแบบครอบครัวเดียวกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยหน้าคล้ายกันหมดเลย
อืม ผมเรียกว่าเป็นคำชมของผมแล้วกันนะครับเพราะว่าเอ่อความจริงแล้วเป็นหน้าคนละโซนทวีปกันแต่ว่าก็สามารถเป็นเหมือนกันได้ก็ยังดีครับยินดีครับ
ค่ะคนคนแซวเหมือนกันค่ะว่าเป็นเป้เวอร์ชันคลั่งรักอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ความจริงก็ไม่กล้าข้างมากคนชอบแซวครับก็เลยไม่ค่อยโพสต์ไม่ค่อยอะไรครับก็ ก็ไม่ได้ค่อยได้แสดงออกเท่าไหร่ครับ
แล้วจริงๆข้างไหมพี่
อืม ข้าง
ข้างรัก
เอ่อไม่ไม่ไม่ครับเพราะว่ามันสักพักหนึ่งแล้วผมก็ปกติครับปกติอืม
อ๋อแล้วเปิดตัวไปมีเดียมว่าไงบ้างคะแบบเพื่อนมาทักอะไรเขาเขาแบบ feedback ไหมว่าเออเป้คนพูดถึงเราเยอะเลยอะไรเงี้ย
เออ มันก็ยังปกตินะครับความจริงเราทำทุกอย่างเหมือนเดิมเลยครับ จะมีวันนี้แหละครับที่ตื่นเต้นเป็นพิเศษครับ
ค่ะ คือไลฟ์สไตล์เป็นไงบ้างคะพอเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามันเข้ากันได้ไงบ้างเอ่ย
<laughs> ไลฟ์สไตล์ เอ่อ ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็ไม่รู้สึกว่าต้องปรับอะไรมากนะครับ
เรียบเรียบ
ทางเขาก็ผมก็ว่าคิดว่าไม่น่าจะต้องปรับอะไรมาก ครับถ้าจะตอบเป็น แบบวงการบันเทิงหน่อยก็เราเป็นคนง่ายๆสบายๆอยู่แล้ว ครับก็เลยไม่ต้องปรับอะไรกันมากครับ
เอาจริงๆพี่เป้มีมุมมองความรักยังไงบ้าง
มุมมองความรักเหรอครับควบคุมไม่ได้ครับ
โอ
อืมเราจะควบคุมมันไม่ได้ครับไม่ว่าจะมุมมองความลับหรืออะไรก็ตามผมว่าเราควบคุมคนอื่นไม่ได้เพราะบางทีเราควบคุมตัวเองยังไม่ได้เลยครับ
้
นั่นนั่นผมคิดว่ามุมมองความรักกับทุกอย่างของผมจะเป็นแบบนั้นครับ
โอ้ก็คือควบคุมตัวเองไม่ได้ต้องไปจีบเขา
หมายความว่าในการใช้ชีวิตอะเราเราอยากให้คนนู้นคนนี้เป็นแบบไหนอะ เราเราไปบอกเขาอย่างนั้นไม่ได้เพราะเรายังเปลี่ยนตัวเองไปให้ในทางที่เขาชอบยังไม่ได้เลย เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกับทุกอย่างครับความรักก็เช่นกันนี่
คมนะเนี่ยคมอยู่คมอยู่
เนี่ยพกมีดมาเนี่ย
คนลุกเลยอะเป้
พกหัวตัดมา
ก็ก็ถือว่าลงตัวใช่ไหมคะสำหรับ
ก็ยังลงตัวครับยังลงตัวครับแต่เรื่องอนาคตก็ตอบอะไรไม่ได้ครับตอนนี้ก็มีความสุขที่จะอยู่ด้วยกันครับอือฮึ
สมมติอนาคตมีงานคู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราโอเคไหมเอ่ยไปทำงานคู่กัน
ครับ มันก็อยู่ที่ความเหมาะสมครับอือฮึ
ออกอีเวนต์อะสมมติจะออกอีเวนต์
ผมไม่แน่ใจครับแต่ว่าก็ ถ้าถ้าถ้าชวนก็ก็ก็ชวนมาก็ได้ครับแต่ไม่แน่ใจจริงๆครับต้องถามทั้งสองคนคือผมตอบแทนไม่ได้ครับอืม
แต่แต่ดูเป้เขินมากเลยนะแค่คนเดียว
เนี่ยบิดแย่แล้วเนี่ยเท้าบิดแย่
คือความรักครั้งนี้พี่เป้ดูแบบพี่พี่ดูสดใสอ่ะ
โอ้ความจริงผมสดใสทุกครั้งเลยนะครับแต่ว่าทางลงมันไม่ค่อยดีครับผมก็เลยไม่ค่อยเอาออกมาบอกนะครับ คือทางขึ้นนี่ดีมากเลยพอทางลงแล้วแบบเอ้ยไม่อยากมาพูดแล้วอ่ะก็เลยไม่ค่อยได้บอกครับแต่ว่ารอบนี้ก็บอกมาแล้วก็ทุกอย่างยัง happy ดีครับ
แล้วรักครั้งนี้คาดหวังแค่ไหนคะคุณเป้
ผมหวังมากๆเลยครับ
หวังว่า
หวังทุกครั้งเลยครับแต่ไม่รู้ว่าจะไปถึงฝันหรือเปล่าครับ
ถ้าถามกันภาษาแบบชาวบ้านน้องก็คือหวังจะแต่งงานไหมคะอะไรเงี้ย
การแต่งงานกับผมผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นข้อตกลงบางอย่างที่ เราตั้งมันขึ้นมาครับ
อ๋อพี่พี่ซีเรียสตรงนั้น
ผมผมไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าตัวผมจะจะสามารถเข้าไปสู่ล็อกที่เราตั้งกันขึ้นมาได้ไหม เมื่อไหร่ ไม่แน่ใจครับ ก็ถามว่าหวังไหมก็ ก็ยังไม่แน่ใจเช่นกันครับ
เคยแอบมีคิดหรือว่าอะไรบ้างไหม
ก็ก็คิดนะครับแต่ก็จะให้ตอบไปเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ผิดอีก
เดี๋ยวจะไปผูกมัดเราอีก
เดี๋ยวจะไปผูกมัดผูกมัดได้อยู่แล้วแต่ว่าหมายถึงว่ากลัวมันไม่ถูกแล้วเดี๋ยว เรื่องพวกนี้มันมันกลืนน้ำลายลำบากครับผมกลืนมาหลายรอบแล้วติดคอ
ค่ะอ่ะชิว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 
ครับ
เออค่ะอ่ะแต่น้องตัวสูงมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเป้ก็คือ
เตี้ยกว่าครับ
อ๋อ ทำไงอะ
ทำไงอะฮะ โอ้ไม่มีอุปสรรคเรื่องนี้เลยครับไม่มีเลยครับตอนแรกๆก็ไม่ชินครับตอนหลังก็เริ่มชินครับแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ
ค่ะ
ก็จากจากจับมือเขาก็จะเป็นหลับจับไหล่ผมแทนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อุ้ยจับมือกันด้วยเหรอคะ
โอ้ยจับมือสิทำไมไม่จับล่ะ
ค่ะ
พูดถึงน้องนิดนึงค่ะความน่ารักของน้องที่เราประทับใจสักนิดนึงได้ไหมเอ่ย
อืม น่ารักมากครับ
รักแรกพบตอนนั้น
ตอนนั้นไม่รู้ครับไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่า เหมือนเหมือนดอกฟ้าเนอะ อืมจะไปเด็ดมาเขาจะมาสนใจเราหรือเปล่าฮะ อืม
แต่เราก็ตัดสิน
อันนี้กลายเป็นข้างรักอีกแล้ว
ไม่เคยเห็นพี่เป้ใน moment นี้ไง
เออในมุมแบบมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ย
ผมผม ผมเคยเป็นผมเคยเป็นแต่ว่าตอนอย่างที่บอกตอนลงมันลงไม่ดีไงพอมันลงไม่ดีมันก็เลยแบบไม่ค่อยได้เป็นแล้วไงฮะอืม
อ่ะ happy นะคะ
happy ครับฝากโฟ
ขอบคุณเป้มากนะคะ
ขอบคุณเช่นกันนะครับผมตอนนี้มีภาพยนตร์ละครเต็มไปหมดเลยครับฝากด้วยครับ
พี่เป้อย่าเพิ่งไปเดี๋ยวถ่ายรูป
ยินดีมากครับ